เดี๋ยวเราเดินไปดูตรงนั้นกันต่อนิต้าน
อยู่เรียนจบครับ
ฮะ
อยู่เรียนจบครับ
ไปเดินดูหนุ่นว่าวข้างบนเห็นไหมโอ้โห นี่เราไปนั่งตรงนี้ได้ไหม
ครับ
มีรถไหม
มีครับ
ว่าวเนี่ยเต็มเลย โอ้โห นี่มาเที่ยวกันนะครับเขื่อนรัชโลธร
เห็นตรงนั้นไหมครับ
ฮะ
ตรงนั้น
เต็มเลยว่าวเนี่ย
เอาเต็นท์มาด้วย
เอาติเตอร์นิตันโอ้โหเรามาเที่ยวไหนกันเนี่ย
ไม่รู้อ่ะ
อยู่ที่เขื่อนรัชโลธรเนี่ย
อ๋อ
เนี่ยเราดูตามเขาไม่รู้เขาทำอะไรกันเนี่ยอะไร หาดรัชโลธรเดี๋ยวไปดูดิว่าเป็นไง เขื่อนรัชโลธร
ทางเข้าไม่มีคอนกรีต
ทางเข้ายังไม่มีคอนกรีต แต่เขาวิ่งกันไปน่าจะมีอะไรดีเราวิ่งไปดูนะ
ตกปลามั้ง
นะ
ตกปลามั้ง
มีหาดรัชโลธรเห็นรถเยอะๆเดี๋ยวตรงนู้นน่ะเดี๋ยวเราไปดู ใช่ไหมนิตัน นี่ไปดูเผื่อมีที่นั่ง โอ้น้ำขึ้นเยอะเลยเนาะมีน้ำเยอะเลยนะน้องติว
ไม่เยอะมากครับ
ข้างๆเห็นไหม เขื่อน โอ้เขาน่าจะมีที่นั่งกินเลยหรือเปล่า
เหมือนคล้ายแคม
ร้านอาหารเหรอ
ไม่น่าใช่เพราะแคมปิ้ง ตกปลาแล้วก็ย่าง
แคมปิ้งเหรอโอ้ใช่ใช่ใช่โอ้เนาะไกลๆเลยเนาะ
ครับ
แคมปิ้ง ไปดูดิเผื่อมี กุ้งเผาปลาเผา
ไม่น่า
ดีป่ะ เขื่อนรัชโลธรบรรยากาศดีเขามานอนเขามาตั้งแคมป์นอนมั้ง ตรงนี้จุดนี้ก็คือ หาดรัชโลธรนะครับ เราก็ยังไม่เคยมาเหมือนกันเคยแต่ขับอ้อมไปที่อื่น
นี่เขาปลูกป่า
หาดรัชโลธร200 เมตร
เขาแค่มานั่งพักผ่อน
มานั่งพักผ่อนนี่มีคนเล่นนี่เอาว่าวมาเล่นนะนี่ตั้น ลมดี เราถ่ายแบบเรียวๆเลยนะครับ ฝุ่นแดงเลยมั้งเนี่ยรถเรา โอ้ โหรถเพียบเลยตีเว้ยตั้น ข้างในอ่ะป่ะ ไป
เห็นคล้ายๆร้านค้าใช่ปะ
เออต้องตามไปดูหรอก
ถ้าใช่ร้านค้าก็หาอะไรกิน
เออก็ใช่ร้านค้าเราพอดีเราไปกินข้าวมาพอดี อาหารกลางวัน
ว่าดื้อ
อ่าก็วันเที่ยงครึ่งเลย
ข้าวผัดทะเล
เทศกาลอะไรเนี่ยดนตรีรับลมหนาว แคมป์
บอกว่าทำไมมีคนหนึ่งมาเที่ยวเยอะ
เขามีเทศกาลนี่
บางคนต้องนอนที่นี่มั่งตั้งแคมป์นอนที่นี่มั่งครับ
หาดรัชโลธร ห้ามตกปลาโอ้ ตั้งแคมป์นอนที่นี่เหรอลูก
ครับ บางคนอ่ะ
บางคน คนเยอะเลยรถมาจอดเพียบเลยนี่ เข้ามารับลมบรรยากาศที่ อ่างเก็บน้ำรัชโลธรเนาะ
เมื่อก่อนเลยมาเที่ยวไหมครับ
ยังครับ
ยังไม่มา
เคยมาแต่ที่อื่นมาแต่ตรงที่ผ่านมาตรงนู้น
เรารู้ไหมครับ
เคยผ่านแต่ประตูน้ำตรงนู้นอ่ะ
อ๋อ แต่ว่าเมื่อก่อนยังไม่มา
ใช่ เขามาเที่ยวมาอะไรกัน
เมื่อก่อนมาดังนี้ตอนแรกบอกครับ
ใช่ครับ
ได้มาดูวิว
ใช่ใช่
เด็ดนี่ไหมครับ
เขามาเที่ยวกันเต็มเลย
เยี่ยมมากเลยครับ อากาศดีเกิน
นู่นน่ะไปเล่นว่าวกันไหม
เห็นครับ
เออนี่ ไปได้ไหม รัชโลธรนี่คือไปเดินเล่นกัน
ไม่ได้กันนะครับ
สวยงามสวยงาม บอกลานจอดรถอยู่ตรงนู้น โอเคเดี๋ยวเราตัดไปที่นู่นดีกว่าที่เราเดินต่อ
เดี๋ยวนะโก้
อ้าวโอ้นี่ตั้นมีอะไรเนี่ยทานตะวันไปเดี๋ยวเราเดินไปดู
ตะวันติด
เขาทำโลกมา
ฮะ
คล้ายๆในห้างเลย
เหรอ
แหล่งน้ำจืด
เห็นน้ำจืดใช่ใช่
ใช่ปะ
มีตรงไหนแล้วเราต้องขับรถไปปะ
ไม่ต้องเราเดินไปเถอะ
ไปเถอะครับ
อะไรนะ
เดินไปซื้อของกินเหรอ
แต่ชื่อตรงไหนอะ
เดินตรงนู้น
ต้นตะขบได้แล้ว มาตั้งแคมป์กันนี่ตั้น โอ้โหนี่ตั้นน้องตีนุ่นเขาเล่นว่าวเห็นไหมนะ
เป็นว่าวครับ
ไปหาซื้ออะไรกินนะไป
อากาศดีตอนเย็นว่าวครับ
ไป นี่ว่าวเต็มเลยในตั้นเตียว
ว่าวเยอะมาก
โอ้โหบรรยากาศดีมากเลยนะ
อากาศดีมากครับ
เดี๋ยวเราไปหากินอะไรกันเนี่ย พอซูมนี่เนี่ย กินอะไรเดี๋ยว มีเกาลัดด้วยนะอาจารย์ ส้มตำยำศรีสะเกษ
อย่ามา เยอะมาเยอะ
นี่มาครับมาเที่ยวกันครับที่
พ่อพ่อ พ่อ
เขื่อนรัชโลธร
คือกุ้งต่อใช่ไหมอ่ะ
ซื้ออะไรนะ
กุ้ง
ติวเตอร์เขายังไม่ได้ทำเลย
<laughs> ไม่มีหรอก
มีเนาะ
มีป่ะ
เนี่ย
มีในกล่องนะ เอาดิเท่าไหร่ เอาดิ กุ้งเผา
100
นะ เดี๋ยว เลือกกล่องไหน
อืม
จำจีมะเขือเปาะแปะกระเทาะหน้าแว่นพายเรือเปาะแปะเยี่ยมเยี่ยมมองมองแล้วพอเรา อะไรก็ได้เอาไปเถอะ
เอา เอานี้ได้นะ
แล้วก็จ่ายตังค์ให้เขาจบ ตอน
ไอ้กูมาครับ
ที่มา ไอ้จ๋า ไอ้จ๋าไอ้เหลี่ยม
เออโอ้ของกินเยอะแล้วนะครับ
เอาไปเซ็นก่อน
เขื่อนรัชโลธร
มาเที่ยวกันมากครับเปิดเสาร์อาทิตย์
เดินเป็นคนตัวสูงลำบากจังเลย
เสาร์อาทิตย์เนาะเกาะจันทร์ป่ะ
ครับ
อำเภอเกาะจันทร์เนาะ
ครับ ตรงไหนครับ
ไปหากินตรงไหนเราอ่ะ
ไม่เจ็บปวดอะไรมาก
เดี๋ยวเราเดินไปดูตรงนั้นกันต่อนิต้าน
อยู่ในนั้นเจอครับ
ฮะ
อยู่ตรงไหนเจอครับ
ไปเดินดูหนุ่นว่าวข้างบนเห็นไหมโอ้โห
ไปเจอครับ
ไปเดิน
นี่เราไปนั่งตรงนี้ได้ไหม
เราไม่ครับตัวกันมา
มีรถไหม
นี่ครับ
ว้าวเนี่ยเต็มเลย โอ้โห นี่มาเที่ยวกันนะครับเขื่อนรัชโลธร
พ่อเห็นตรงนั้นไหมครับ
ฮะ
ตรงนั้นนะ
เต็มเลยว่าวเนี่ย
ก็เอาเดินมาด้วย เอาได้ไม่ใช่ถูก
นี่ โอ้โห นี่ต้าน เอากลับถ่ายรูปเลย ถ่ายรูปตรงหลังว่าวนี้นี่อย่างนี้ นี่ทางนี้ เราอยู่หลังพ่อนี้
จอดไว้ใต้ที่นอน เดี๋ยวเราฟ้าของกูไป
โอ้โหบรรยากาศดีมากๆเลยลมเย็นดี เนี่ยเด็กเล่นกันอยู่
มันไม่ใช่เขื่อนมั้งเนี่ย
ฮะ
คล้ายทะเลสาบเลย
โอ้เป็นเหมือนเขื่อนรัชโลธร เขาเรียกอ่างเก็บน้ำ รัชโลธรนะว่านอนพักกันเห็นไหม
อ่างเก็บน้ำเมื่อก่อนมันน่าจะเป็นแบบพื้นที่พวก
มีรถบ้านมาด้วยนะตั้นเห็นไหมตั้นชอบไหมล่ะ
บ้าน
รถบ้านดู
ราคาล้านกว่า
ประกัน
<laughs>
ประมาณ
ครับ
หนูเรียกว่ากันนี่ไปอยู่ตรงนู้น
มันต้องดูแลรักษาอีกนะรถบ้านอ่ะ
เออ
มันก็ไม่คุ้มกับการซื้อหรอก
เออ เราจะไปนั่งตรงไหนลูก ตรงนั้นมีต้นไม้นั่งไหมล่ะ
เดินดูเนี่ย
อืม
ต้นไม้ก็อยู่นู่นนะตรงที่เราจอดรถอ่ะ
โอ้โหบรรยากาศรอบ
พ่ออากาศก็
เดี๋ยวมันไม่มีที่นั่งให้กิน
ๆที่นั่งกันใต้ต้นไม้ไง
เดินไปใต้รถเดินไปตรงรถเราก็จบแล้วมั้งเนี่ย เดิ
<laughs> นี่ไงสนามแล้วเตะบอล
นแค่นี้ฮะ
<laughs> ซ้ายตั้งแคมป์
น้ำโดด
พ่อ
ฮะ
เอาลูกบอลมาได้ไหม
อะไรนะ
เอาลูกบอลมาได้ไหมครับ
ได้
เดี๋ยวระวังหายกัน
เอาลูกบอลมาเตะ
แต่บอลลูกบอลหายครับ
<laughs>
ตรงนี้เราเด็กกว่าไปเจอเก็บไปอื่นบ้างครับ
ครับ นี่เขาเล่นว่าวอยู่เนี่ย
อากาศดีว่าวเนี่ยขึ้น
<laughs> เออ ก็ขึ้นเยอะเลย ว่าวเล็กว่าวน้อยเต็มเลย โอเค ไปเดินต่อ กินร้านไหน
เดินล้อไปก่อนนะพ่อ
อะไรไปไหน
ฮะไปซื้อของกินต่อ
ไปไหน วันนี้ได้อะไรนะ
เนี่ยได้ซูชิมาแล้ว
ไปหากินอะไรไหม
ซื้อหมึกได้ปะ หมึก
โอ้โหบรรยากาศ ว้าว
โค้กเย็นๆจ้า
เอายำไหมนิต้า โอ้แต่ กินตรงไหน
ไม่รู้นะ
นั่งกินตรงไหน
ไม่รู้นะพ่อ
<laughs> นี่ยังไงหาด
เรามา พ่อเรามาตอนที่เขาเปิดนะผม
ฮะ
เรามาตอนที่เขาเปิด
เอานี่มันเปิดแล้ว นี่บรรยากาศ
วันนี้ผมเคยมาครั้งแรก
นี่น้ำ ฮะ
เคยมาครั้งแรก
เคยมาไหม
เคยมาครั้งแรกครับ
เออ โอเค ไปเดี๋ยวเราขอตัวไป
เดินล็อกไปก่อนนะเตียว
เราไป
มัน feel คล้ายๆทะเลนะทะเลสาบ
คล้ายๆทะเลเลยไหม
ทะเลสาบอ่ะ
ทะเลสาบเออ
ไปหาของกินก่อนไม่ได้แล้วหรือว่าให้เดิน
ไปเดินกินก่อน นี่เขาเล่นว่าวนี่ตั้นไปเล่นไหมเนี่ย
ไม่
<laughs>
ประหยัดตังค์มา
โอเคเดี๋ยวคลิปนี้น่าจะ
เดี๋ยวขอไอ้เฮีย
เดี๋ยวขอไปกินอะไรก่อน
ซื้อคีย์บอร์ด เชื่อมโทรศัพท์ได้ปะ
<laughs> โอเคครับสวัสดีครับวันนี้
โอ้
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับ
พ่อจะละ บายฮะ
บ๊ายบายครับ
สองไม้